ได้ครับใบเตย
อยากกินเยอะ
3 ชิ้นนะครับ
10 ชิ้นก็ได้ก็เผื่ออร่อย
ครับ จะมีวันเสาร์ครับมีวันเสาร์มีที่กกกา แล้วก็ วันพุธ วันพุธจะเป็นนครปฐมครับ
อ่า
แล้วก็วันพฤหัสจะเป็นบางแก้ว
โอเค
แล้วก็วันศุกร์จะเป็นยกกระบัตร
เป็นตอนบ่ายหมดเลยเหรอครับ
เป็นตอนบ่ายหมดเลยช่วงตั้งแต่บ่าย 2อะฮะตั้งร้านบ่าย 2ก็ 3:30ก็มาซื้อได้แล้วครับเพราะว่า ผมต้องทำไส้ทำขนมปังทุกเช้า
โหนี่ขนมปังนะ
เริ่มเลยครับ
เอาไป
มีหลายอย่างเลย นี่แม่ค้ากำลังทำกันเลย
โยเปล่า ชิ้นเท่าไหร่คะ
ชิ้นละ10 บาทนะมีไส้เยอะเลยที่นี่
เอาป่ะ อันเท่าไหร่
เอาใบเตยหนึ่งค่ะ แล้วก็ ชาไทยหนึ่ง สองชิ้นค่ะ
ชาไทย อันหนึ่ง
เนยนม
หนูเอาด้วยหนูเอาด้วยเอาชาไทยให้หนูอันหนึ่ง ชาไทย อันนี้ให้
ได้ครับใบเตย อ๋อ
ขนมปังนึ่ง ไอน้ำ
ขอบคุณครับอะไรดีครับ
ไอ้นี่อันหนึ่งชาไทย
ครับผม ชาไทย
สังขยา
ครับ
คนละอันพอ อยากกินเยอะ
3 ชิ้นนะครับ
10 ชิ้นก็ได้ก็เผื่ออร่อย
<laughs> เป็นปังนมสดเลยครับ
อะไรอีก เอาอะไร
มีอันนี้มะพร้าวครับอันนี้ไมโลมะพร้าว
ข้าวมะพร้าว
ขนมปังก็หั่นอยู่ด้านหลังนี่เลย
ครับ
10 ชิ้นแถม1ด้วย
เลือกไส้ได้นะครับ
พ่อค้าหวัดดีนะ พ่อค้าหวัดดีครับ
ครับ เลือกไส้ได้นะครับ
ทางร้านเขารับสแกนด้วยนะ เลือกได้เลยจ้า
ก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวเดินกลับไปซื้อ โอ้ยเหนื่อยมากเลย
จะมีวันเสาร์ครับมีวันเสาร์มีที่กกกาก แล้วก็ วันพุธ วันพุธจะเป็นนครปฐมครับ
อ่า
แล้วก็วันพฤหัสจะเป็นบางแก้ว
โอเค
แล้วก็วันศุกร์จะเป็นยกกระบัตร
เป็นตอนบ่ายหมดเลยเหรอครับ
เป็นตอนบ่ายหมดเลยครับช่วงตั้งแต่บ่าย 2นะฮะตั้งร้านบ่าย 2ก็ 3:30 ก็มาซื้อได้แล้วครับเพราะว่า ผมต้องทำไส้ทำขนมปังทุกเช้า
อ๋อโอเค
ปังกับไส้ทำเอง
ครับผม
ครับ
โอเคไงวันนี้ขอบคุณมากเนาะ
ครับผม
อ๋อนี่รับออกงานนอกสถานที่ด้วย
ครับผมรับครับ
นี่นะ ใครสนใจก็ตามเบอร์นี้นะ